สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันพฤหัสที่ 13 มีนาคมนะคะสำหรับราคาทองคำนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้น 17.24 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 1,366.58 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,344 ถึง 1,370 นะคะ และทองคำก็ปรับเพิ่มขึ้นสูงสุดในรอบ 6 เดือนนะคะ โดยมีปัจจัยหนุนจากความตึงเครียดระหว่างรัสเซีย ยูเครน แล้วก็ชาติตะวันตกนะคะ รวมถึงความกังวลว่าจีนอาจเผชิญกับการผิดนัดชำระหนี้มากขึ้นของบริษัทเอกชนนะคะทำให้มีความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีมุมมองเชิงบวกต่อแนวโน้มของราคาทองคำในระยะยาว แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอาจจะมีความผันผวนแรงได้นะคะ ถ้าหากว่า มีการขายทำกำไรก่อนการประชุม FOMC ของสหรัฐในสัปดาห์หน้านะคะ วันที่ 18-19 มีนาคม ถ้าเราดูภาพทางเทคนิคของราคาทองคำเนี่ย ก็จะเห็นว่ากำลังจะไต่ระดับขึ้นนะคะ แล้วก็มีแนวต้านสำคัญก็คือบริเวณ 1,380 ถึง 1,385 นะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณเส้น downtrend line นะคะ ที่เราลากมาตั้งแต่ ในช่วง ปี 2 ปีที่แล้วนะคะ ถ้าหากว่าพ้น downtrend line นี้ขึ้นมาได้นะคะ ก็อาจจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นในระยะกลางนะคะ สำหรับแนวรับของวันนี้นะคะ มีที่ 1,360 แล้วก็ 1,350 แนวต้านที่ 1,385 แล้วก็ 1,400 นะคะ เราก็ให้ trading long เมื่อราคาอ่อนตัว ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีเรื่อง OECD รายงานภาพรวมเศรษฐกิจล่าสุดนะคะ ว่าจะมีการค่อยๆฟื้นตัวของประเทศในกลุ่มพัฒนาแล้วนะคะ ส่วนทางสมาคมค้าทองคำนะคะ นายจิตติตั้งสิทธิภักดีก็ออกมาเปิดเผยว่าสมาคมไม่เห็นด้วยกับการที่ตลาดทีเฟกนะคะ จะเสนอให้มีการนำสัญญาซื้อขายที่หมดอายุแล้วเนี่ยมาแลกเปลี่ยนเป็นทองคำได้นะคะ เนื่องจากว่าไม่คุ้มค่าต่อนักลงทุน ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศเมื่อคืนนี้นะคะ ก็มียอดสต็อกน้ำมันดิบที่เพิ่มขึ้นถึง 6.2 ล้านบาร์เรลนะคะซึ่งสูงกว่าที่คาดการณ์ว่าจะเพิ่ม 2.1 ล้านบาร์เรล อันนี้ก็เลยมีผลทำให้ราคาน้ำมันดิบในสเมกเมื่อคืนนี้ร่วงลงถึง 2% นะคะ ปิดที่ 97.99 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ส่วนดาวโจนส์ก็ ปิดลบเล็กน้อยนะคะ 11.17 จริงๆ ตลาดหุ้นสหรัฐแทบที่จะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ เนื่องจากไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญประกาศ แล้วก็ไม่มีผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนประกาศด้วยนะคะ นักลงทุนก็มีการจับตาดู แล้วก็ให้ความสนใจกับประเด็นของยูเครน แล้วก็ การคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจของสหภาพยุโรปต่อรัสเซียนะคะ ส่วนเบรนท์ก็มีการปรับตัวลดลงมาเล็กน้อยนะคะ 0.53 เหรียญ เงินดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะ เงินบาทอ่อนค่าลงนะคะ ปิดที่ 32.39 บาทต่อดอลลาร์ แต่ก็อ่อนไม่มากนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยมีการปรับกนง.ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงมา 0.25% นะคะ แต่ไม่ได้กระทบกับค่าเงินบาทมากนักนะคะ อ่อนค่าเพียงเล็กน้อย ส่วน iShare นะคะ ไม่ซื้อไม่ขายนะคะ SPDR มีการขายทองออกมาเล็กน้อย 1.50 ตัน เหลือถือทองคำ 811.20 ตัน เรามาดูภาพเทคนิคของ Silver ก็ Silver ยังแกว่ง sideway อยู่ในกรอบ Channel ขาลง แล้วก็แนะนำให้ trading ในกรอบนี้ต่อไปนะคะ จนกว่าจะมีการ break out ออกจากกรอบที่ชัดเจน แนวรับมีที่ 20.5 แล้วก็ 20.2 นะคะ แนวต้าน 21.4 แล้วก็ 21.6 นะคะ นี่ก็ให้ trading ในกรอบนะคะ ส่วน เงินบาทนะคะ เงินบาทในภาพระยะยาวเคลื่อนไหว sideway ในกรอบกว้างอยู่นะ แนวโน้มระยะสั้นยังไม่ชัดเจนนักนะคะ RSI อยู่ที่บริเวณ 50 แนวรับมีที่ 32.2 32.0 แนวต้าน 32.5 แล้วก็ 32.6 นะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วนเบรนท์นะคะ เบรนท์เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ อยู่บริเวณเส้น moving average 200 นะคะ โดย RSI อยู่ที่บริเวณ 50 แสดงแนวโน้มว่าเป็น sideway แนวรับมีที่ 107.7 แนวรับถัดไป 107.4 แนวต้าน 109.0 แล้วถัดไป 109.3 นะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วน Single Stock นะคะ BLAND H14 ก็ปรับขึ้นมาทดสอบโซนแนวต้านสำคัญแล้วนะคะ แต่ยังไม่สามารถผ่านแนวต้านที่บริเวณบาท 65 ขึ้นไปได้นะคะ ก็ทำให้มีโอกาสที่จะปรับตัวลดลง แนวรับมีที่บาท 59 แล้วก็บาท 51 แนวต้านมีที่บาท 65 แล้วก็บาท 76 ส่วน Jazz H14 นะคะ ก็ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง RSI เข้าสู่เขต Overbought แล้วนะคะ แต่ ไม่ใช่สัญญาณขายนะคะ ถ้าหากว่ามีสถานะ long ก็ ให้ตั้งจุด trailing stop นะคะ ก็คือ มีการตั้ง stop loss สูงขึ้นเมื่อราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็พร้อมกับการทำกำไร ส่วนแนวรับมีที่8บาท30 แล้วก็8บาท10นะคะ แนวต้าน8บาท50 แล้วก็8บาท70 KTB H14 นะคะ ก็ trading อยู่ในกรอบ Channel ขาขึ้น ยังให้คำแนะนำว่า trading long เมื่อราคาอ่อนตัวลงนะคะ แนวรับมีที่ แนวรับมีที่ 18.3 แล้วก็ 18.0 นะคะ แนวต้าน 18.7 แล้วก็ 19.0 นะคะ ให้ trading long เมื่อราคาอ่อนตัว ส่วนเซ็ต50นะคะ เซ็ต50แกว่งตัวผันผวนในกรอบเกือบตลอดทั้งวันนะคะ โดยกนง.ก็มีการลดอัตราดอกเบี้ยตามที่คาดการไว้นะคะ ก็คือลดลงมา 0.25% มาอยู่ที่ระดับ 2% ในขณะที่ศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยว่าร่างพรบเงินกู้ 2 ล้านล้านบาทเนี่ยขัดต่อรัฐธรรมนูญทั้งเนื้อหาแล้วก็กระบวนการนะคะ ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ ก็เปิดเผยว่า อาจจะใช้พรบหนี้สาธารณะในการกู้เงินนะคะ หรืออาจจะทำให้มีการขาดดุลงบประมาณเพิ่มเติมได้นะคะ เราก็มองแนวโน้มนะคะว่าการแกว่งตัว มีโอกาสที่จะ ปรับ มีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงนะคะ เพราะว่า มีสัญญาณ bearish divergence ทั้งใน MACD แล้วก็ RSI อย่างไรก็ตามเนี่ย MACD ซึ่งตอนนี้อยู่ใต้เส้น Signal เนี่ย มีโอกาสที่จะกลับมาตัดเส้น Signal ขึ้นมาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น โอกาสที่จะปรับขึ้นก็มีนะคะ แนวรับวันนี้มีที่ 915 แล้วก็ 908 สำหรับเซ็ต50นะคะ ส่วนซีรีส์ H14 มีที่ 910 แล้วก็ 901 แนวต้านเซ็ต50ที่ 925 แล้วก็ 928 ส่วนซีรีส์ H14 นะคะ มีที่ 922 แล้วก็ 925 ก็ให้ trading long นะคะ แล้วก็ทยอยปิดทำกำไรเป็นระยะนะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ